โอเคนะฮะก็สวัสดีพี่น้อง ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนแฮกทองโดยการใช้แอป จี จี นะครับ ตอนแรกเลยนะ ก่อนที่เราจะเข้าแอปนะ ให้เราปิดอินเทอร์เน็ตของเราก่อนนะครับ ซึ่งผมปิดไปแล้วนะครับ พอปิดเสร็จแล้วนะฮะ เราเข้าไปที่ภารกิจครับ พอเข้าเสร็จนะครับ ให้เรากดแอป จี จี นะครับ ให้เรา กดไปนะครับ แล้วแต่เราต้องจำทองที่เรามีอยู่นะครับ คือกดเข้าไป กดที่รู้จักกันนะครับ หลังจากนั้นให้เปลี่ยนตรงเนี้ยเป็น เอ็กซ์ โอ อาร์ ครับ แล้วก็ ความคุ้มค่าให้เราใส่ทองที่เรามีอยู่นะครับ โอ้โหสองเจ็ดศูนย์เจ็ดแล้วกดค้นหาไปครับ ตึบ นี่ฮะ มันหาเจอแล้วนะฮะ พอหาเจอนะครับ ให้เรามาที่ภารกิจครับ แล้วกดข้าม กดใช้ทองมาเลยครับ คือเราต้องมีทองอยู่แล้วนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ มันเหลือเท่าไหร่ครับ สองเจ็ดศูนย์สอง ปึ๊บ มันเหลือสองเจ็ด หนึ่งสองนะครับ ให้เรากดที่รู้จักกันใหม่ครับ สองเจ็ดหนึ่งสอง ปึ๊บ นี่ฮะ ให้เรากดเข้าไป เดี๋ยว นี่ฮะ กด กดไปที่เราค้นหาเจอนะฮะ กดตึบ นี่นะฮะ เรามีทองอยู่สองเจ็ด ลบให้หมดเลยครับ ลบ ลบไป ห้ามใส่เกิน สามพัน นะครับ ผมจะกดไปที่ สามศูนย์ศูนย์ศูนย์ ใช่ ตึบ มันเปลี่ยนให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรากด X ออกนะครับ หลังจากนั้นเราก็ เข้าไปที่อาวุธปืนของเรานะฮะ ปึ๊บ ปึ้ม เห็นไหมครับ ได้เรียบร้อยครับ มันได้จริงนะครับ แต่ต้องรูทก่อนนะครับ หลังจากนั้นให้เราซื้ออะไรก็ได้ครับ นี่อันนี้ผมซื้อมาแล้ว โอเคนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็มาสอนแฮก แค่นี้นะครับ เออ ใช่ ผมจะมาบอกแก้ปัญหาด้วยครับ ปัญหาคือเนี่ย อันเนี้ย พอเรากดค้นหาแล้วเนี่ย มันหาไม่ได้ครับ มันหาไม่ได้ แอปมันก็จะเด้งเด้งไปเรื่อยๆนะครับ นะฮะ ให้เราเนี่ย แอปมันก็จะเด้งนู่นเด้งนี่เด้งนั่นนะครับ แล้วตอนเข้าเกมมาเนี่ย หนึ่งเลยนะฮะ ตอนเข้าเกมมาเนี่ย มันจะขึ้นหน้าว่ามันไม่ให้เราเข้าเกมเพราะเราเข้าแอป จี จี มานะครับ ใครที่เป็นอย่างนั้นนะ ให้ลบ ให้ลบแอปแล้วโหลดติดตั้งใหม่นะ แอป จี จี เนี่ยครับ แอปเนี่ยครับ แล้วเราเข้ามาในเกมนะครับ ถ้าใครกดค้นหา แบบกดแล้วมันก็เด้งเกมแล้วโหลดใหม่อย่างเงี้ยครับ ให้เราเปลี่ยนกดมาตรงภาพ respawn มุม มุมซ้ายบนเนี่ยครับ กดไปครับ บุบ ให้เราเลือกอันที่มันแบบ มันจะเด้งไปเด้งมา แล้วก็กดซ้ำแอปไปเรื่อยๆฮะ กดซ้ำ ซ้ำซ้ำไปเรื่อยๆฮะ เดี๋ยวมันก็ได้เองแหละครับ โอเคนะครับ กดซ้ำๆไปเรื่อยๆครับ เนี่ยมันจะขึ้นอย่างนี้นะฮะ เนี่ยแล้วเรากดค้นหาอีกรอบนึงถ้ามันยังไม่ได้ก็ นี่ฮะให้เปลี่ยนตรงนี้เป็น อันอื่นนะฮะ มันจะได้ไหม อันนี้ก็ไม่ได้นะฮะ อย่างนี้ไม่ได้แล้วนะฮะ คืออันนี้คือผมทำได้แล้วไง โอเค เดี๋ยวเดี๋ยว สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ